สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พอกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวน้องๆทีมงาน
น้องทั้งใดล่ะนี่น้องทั้งใด
อ่ะน้องตัวอันน้องอันทีมเอ่ออันน้องชาติเน่
น้องหยัง น้องหยังอีก
อ่า น้องร่องเน่
โอ้
สองไอ้นี่ฮาวก็มูพี่น้อง
เฮาอีหลีเขาเจ้า
ไอ้เจ้าน่าจะเนี่ย
หัวหน้านัดมื้ออื่นมาแล้วแสดงว่า
นั่นมือเอื้อนมาแล้ว มีแผนสัวอะไร
ห่าวห่าวคักแสดงว่าคิดฮอดแม่ยายปีกับพ่อใหญ่โต้งบ่หือ
โอ้ฮาว โอ้พอดีก็ได้เฮ็ดกับข้าวไปสู่ทีมงานได้กินมื้อนี้ได้หยังแม่บอกพี่น้องเขาดู
อันนี้แกงเห็ด
แกงเฮ็ดครับพี่น้องเฮ็ดนี่หยัง
เห็ดขี้กระเดียน
โอ้ว่ามันจะขี้เดียด <laughs> ไอ้กี่กี่เดือน
<laughs> ไอ้ซะสองหัวแห้ง
เออแล้วก็อีหยังอีก
เห็ดขี้กระเดียนเห็ดอัน อันพี่น้องแม่ปีเอามาฝาก
โอ
เห็ด้เห็ดที่อัน
เฮ็ดกี่ เออ
หลาย
แล้วก็
อันนี้มันอัน
ซุปมะมี่
ซุปบกมี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน
อันอันตีออกข้างนี้ตีตีข้างนี้เออนี่ล่ะ
อันนี้ซุปมะมี่คุณ
ไม่ใช่ปวงตีนเปิ้ม
ไอ้เปิ้เปิ้มตีนป่วง
ปวมตีนเปิ้มเปิ้มตีนปวงเอามาฝาก
<laughs> เอามาฝาก
เอาเหล้าเอามาฝากก็เลยซุปแซ่บจ้ะพี่น้อง
เอาเลยไปสู่ที่แม่กิน
อันทางใต้นี่มันอันบัวน้อยว่าซั่นบัวน้อยกับอัน
โอ้
อันผักเกษตรแก่
บ่เป็น บ่เป็นบัวหลวงรอรัก
บ่บ่บัวริมบึงบ่
บ่บ่ลืมเบิ่ง
<laughs> บัวริมบึงเพิ่นอยู่พุ่นอนุญาตบาดคำเอ่ยถึงเด
ขออนุญาตบาทครับขออนุญาตบาทครับนะครับพี่น้องเออ้นะครับ
อ พี่น้องร่วมบ้านกันพี่น้อง
ในน้องบ้านกัน
บัวริมบึงรู้จักเพิ่นหลายคนอยู่
บ่ลืมเบิ่ง แม่ นะครับ
มื้อนั้นไปวัดก็เห็นกันกับอันแม่ บัวริมบึงอยู่
เมีย ไอ้เจ้าของเจ้าของไอ้
แม่ไอ้ แม่น
ไอ้วงบ่ลืมบึงเจ้าของคณะบ่ลืมบึง
เมียไอ้ผู้เพิ่นแสดงเป็นอัน
อีพ่อเหย้า
พ่อยาว
อีพ่อผู้ใหญ่บ้านอีพ่อเหย้านะครับเอิ้นแต่ว่าอีพ่อเหย้านะครับ
จ้ะ เห็นกันกับเราเบิ่ง
ไปหาทีมงานเฮาทางพุ่นนะครับพี่น้องนะครับมื้ออื่นอย่าลืมนะครับพี่น้องโอ้มื้ออื่นเพิ่นสิซ้อมใหญ่มื้อที่ยี่สิบเก้าอย่าลืมนะครับพี่น้องมาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิทำการปิดวงแต่ว่าตอนนี้ทีมงานมาล่ะ
จ้ะ แม่น แต่ว่าตอนนี้ทีมงานมาแล้ว
มื้อนี้บ่ทันได้เห็นยายกับ
บ่
ยายนี่หมายถึง ยาย
อีพ่ออ้วนอีพ่ออ้วนกับยายยายจอยยายสา
อีพ่ออ้วน ยายจอยเอ่อแม่นคือ
มื้อคืนก็มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อเช้าก็มากินกับมื้อเช้าแม่ลำเภาก็ได้ทำกับข้าวอยู่นี่ล่ะ
กินข้าวนำกันทีม แม่น
นึ่งข้าว
ให้ทีมงาน
ทำกับข้าวไปให้ทีมงานเพิ่นอีแม่เลาเอาเลาเอาข้าวมาให้อุ่น
แม่นให้ทีมงานทีม เอ่อทีมงาน
แล้วก็เอาแนวกินซื้อแนวกินมาให้แม่ลำเภาเป็นผู้เฮ็ด
แม่นแม่นเพราะว่ามัน
ไปให้ทีมงานกินนี่นี่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเห็นอยู่นี่นี่เราเห็นอยู่นี่
บ่ไกล ใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้องนี่ก็
ใกล้ๆนี่
พี่น้องครับสังเกตเห็นอาจสิเห็นรถหัวรถสิบล้อตาอ้วนขับนะครับ
จ้ะ จ้ะ แม่น แต่ว่าตอนนี้คือเห็นยายมาซะเด้ คือแม่นนั่นเราอั่นนึ่งข้าวอยู่พุ่นซะเด้
ยายจอย ได้เขาบ่ โอ้นะครับ
แต่ว่าว่าอยู่ยายคือบ่เห็นเอาข้าวมาให้อุ่นพอมื้อคืนแม่ลำเภาก็เอาข้าวมาให้เราอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เราก็เอาข้าวมาให้แม่ลำเภาอุ่น <laughs> ว่า
เว้าสู่พี่น้องเขาฟังแหน่ อันอันหมู่บ้านนี่ไปเฮ็ดหยังก่อให้แม่ยายปวง
โอ้ยพี่น้องเราเอาเฮียนน้อยให้
เป็นหยังคันเว้าง่ายๆว่าอิหยังก่อเขาเอิ้นอันไอ้
เป็นเทิบเป็นเป็นโรงรถ
โรงรถ โรงรถแล้วแล้วพาเครื่องมา
แม่นคือเขาเจ้าสิม้างออกเสียดายก็เลยให้หลานเพราะยายปวงนี่เป็นหลานเรา
ให้หลาน แม่น
ให้ยายปวงเอามาต่อทางหน้า
แม่น
ก็เลยเอารถของอาจารย์ใต้นี่
เนี่ยรถแม่ยายเภาบ่แม่นรถผมเพราะทางหน้าเขียนไว้ว่าโชคลำเภา
โอ้เต้ หมู่เพิ่นเลยว่าอันยายปวงเราสิย้ายบ้านไปไสบ่แม่นเราย้ายพี่น้องเราเป็นคนบ้านไผ่
แม่น
แต่ว่าอั่นให้อั่น ให้แม่ลำเภาพาไปขนเอาของที่พี่น้องเราเป็นวงกบเป็น
แม่น วงกบหน้าต่าง
เป็นหลายๆอย่างเป็นเทิบเป็นหยังหลายๆอย่าง
บ้านเก่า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 บอกพี่น้องสู่พี่น้องเราฟัง
บ้านเก่าบ้านเก่าคือคือความหมายเพิ่นสิโละทิ่ม
โอ้เพิ่นเอาเพิ่นม้างออก
เพิ่นเพิ่นอยู่ในเมืองเนาะเพิ่นม้างออก
แม่นอยู่ในสารคาม
เพิ่นเลยบอกให้หลานเพิ่นไปแก้เอา
แม่น
ก็ได้ไปแก้มาให้เราบ่แม่นว่าเราย้ายจากหันไปหันเด้คือไปแก้เอาของของจากพี่น้องเพิ่น
เรา เราบ่ได้ไปไสดอกเราอยู่สาวน้อยนี่ <laughs> อยู่นำกันนี่ล่ะนะครับพี่น้องนะครับ
จ้ะแล้วอยู่สาวน้อยคือเก่านี่ล่ะ
บัดทีนี้ บ่ได้คิดอามิสสินจ้างดอก
แม่นเติมน้ำมันให้กันซื่อๆ
ให้แต่ว่าทีม เติมน้ำมันให้กันซื่อทีมงานก็อ่า
ค่ะ ทีมงานก็อึ้งเปาะแน
หนุ่มอึ่งเปาะแห่น่บัวขาวนี่
บัวขาวแน่กับบักหลาน้อยแน่
แม่นบัวขาวกับบัวแหล่
น้ำกัน บัวขาวบัวแลแล้วก็พ่อตุ้งไปน้ำกันพี่น้องบ้านนี้
อีพ่อโต้งนะครับพี่น้องกับแม่ลำเภา
มวนกุ๊บเลยเมื่อวานนี้
แม่นนะครับ
จะมาค่ำเนาะจะมาหอดบ้าน
พี่น้อง แม่นเอ้า ตอนนี้ขออนุญาตพาพี่น้องเข้าไปถามข่าวข่าวทั้งน้องนุ่งทั้งพุ่นนะครับ
น่ากินก็แล้วเรียบร้อยแล้วเดิน
ไป เดินเดี๋ยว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  เปิดไฟให้เด็กๆก่อน <laughs> เปิดไฟให้เด็กๆก่อน เอาให้เดี๋ยวให้แม่ยายพ่อเป็นผู้ถือกล้องถามข่าวน้องนุ่งเดี๋ยวผมสิเป็นผู้ถือเอากับข้าว
ไปเทื่อของเขา
แม่นเพราะมันร้อน
ไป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 ให้มันห่อน
โอเคนะครับพี่น้อง
แกงเห็ดแกงเห็ดมันห่อน
แค่ยังก่อน
แกงเห็ด <laughs> แกงเห็ดแต่กูแว่นเลยใช่ปะแกงเห็ด
ยังเฮ็ดเออเออโอเค
แกงเห็ด ไปแล้วพี่น้อง หาบกระดอนค้อนกระตาไปแล้วยายมันเนี่ยอย่าดมเพื่ออะไรไหมล่ะ มันสิน้ำลายสิย่อยใส่น่ะนะ ความยังได้แกงเห็ดขี้กระเดียนอย่างดี บรรยากาศตอนนี้คืองามแต่พี่น้องตอนนี้แดดลมลมตกแล้วพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
วันที่ยี่สิบเก้าขอให้เป็นจังซี่เด้อพี่น้อง
โอ้ยแม่นวันที่ยี่สิบเก้าขอให้บรรยากาศเป็นแบบนี้ผู้ใดเนาะสิมาหาแม่ลำเภาแน่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น <laughs> เลียใจให้ ย่านนาลาให้ ย่านนาลาย่านนาลา ยังประท่านจานตายละ เดินทางแล้วพี่น้องเสสัตว์พัสวิงคนทิ้งคนของถ้าพี่น้องเดี๋ยวเห็นดีๆสิที่เห็นนี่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 รถของทีมงานเราเวทีกำลังตั้งอยู่พี่น้องนี่นี่เราเห็นหัวขาวๆนี่ละใกล้ๆกันเนี่ยนี่บ้านแม่ลำเภากับแม่ปีนี่ หลังเวทีพอดีพี่น้องหลังเวทีพอดี พอดีเลย อ่าเดิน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  เดินเดินเดิน ทีมงานเรามาแล้วเฮล เฮล เฮล <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อาหารพร้อมอาหารพร้อม เฮลเฮลเฮล มาหาวก้อนหมูเทเพนนัดมืออื่น ครับสวัสดีครับจัดลองโอ้มาหลายคนแล้วตัวนี้ดีครับ ดีครับดีครับดีครับ
เบิดทาน
โอ้ยบ่ทาน เพิ่นนัดมืออื่นแหมไปยังว่ากันหาวก็มูแท้เดี๋ยวนี้
มันตั้งของแต่เช้าเด้ พอดีมีหมู่มาพร้อมกันก็เลยมาเลย
เฮ้ ยคือบ่ไปตั้งเวทีซอยเพิ่นในสันมาฮอดแล้ว จานบุตรคือนั่นมาแท้
แล้วว่าเพื่อนอันบ้าน ตั้งของแต่เช้าก็เลย
อืมมาโหลดมาแล้วมามาก่อนละดีมาก่อนละดี
เคยเพิ่นถาเนาะ
แม่น มาก่อนละดี
อืม
ดีแล้วดีแล้วนะได้กินข้าวกันเอาพ่อใหญ่ไปใส่ละบัดนี้
นี่ไปไหน
เนี่ยแล้วกินแล้วแล้วเด้ได้กินแล้วแล้วแกงเห็ดกับอันซุปบักมี่
ไปทอดหมูก่อนก็ได้
เจ้าจะใส่ข่อยหลายอย่างเจ้าไปเฮ็ดเอาเองคันเจ้าจะเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเองข้อของข่อยสองอย่างข่อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่แม่เอาหมูมาทอดให้แม่
เฮว โอ้พี่พี่น้อง มาแล้ว นี่ที่อาสมน้อยอาจารย์ชาตินอนอยู่ในนี่พี่น้องเบิดแบตว่าสั่นเพิ่นว่า อาจารย์ชาติเบิดแบตอ่ะนอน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 ตอนนี้แม่ลำเภาเทศเอากินมาเรียบร้อยแล้ว ให้ทีมงานเรา หัน
นึ่งของย่ายแล้วต้มหมูไปแล้ว
ต้มไปแล้วสันสิว่า
ไปไปเบิ่งกัน
ไปบอกข่อยเฮ็ดเฮ็ดหยังหลายอย่างเพราะว่าข่อยเฮ็ดแล้ว
ไปย่ายบ่บ่ข่อยบ่ฮู้จักว่าย่ายแล้วต้มไปไปเบิ่งไป
แหม่อันยายเราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วแต่เว้นนี้ก็ยังว่าน่ะ
ไปกินน้ำ
เราบอกข่อยเอาไปเฮ็ดเขาบ่ไปเฮ็ดแล้วเลยเฮ็ด
ผลผลมาได้ผลมาแล้วผลมาแล้ว
เราบอกเขาเอาไปเฮ็ดข่อยบ่ไปเฮ็ดแล้วเลยเฮ็ด
บ่บ่ต้องกินก่อนเราเราสิมาไปใส่บังอยู่
จ้ะ
นี่โอ้โหน่าแท้
เอา เอาแล้วพี่น้องใส่แม่ลำเภาแม่ลำเภาบ่เฮ็ดเนาะใส่แต่หมู่เนาะจันตาย
ขอเป็นคนใส่เนาะ
บัดนี้ก็ บ่เฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดเอาเอง
ฮันโด
เฮ็ดอีหยังก็ตอนนี้
ตำเจียว
<laughs> เฮ็ดเอาเองเลิศกับแม่ <laughs> ยายก็อุ่นหมู <laughs> มื้อสวยนี่บอกแม่ลำเภาเอาหมูไปต้มแม่ลำเภาบ่ไปยายเฮ็ดเอาเองเลย <laughs>
อุ่นซื่อๆ
อุ่น อุ่น
ซอยไปแล้ว
อือ
ว่าขอเช็ดยังไม่เอาหรอ เดี๋ยวจังรถพญายมาแล้วจังรถพญายมาแล้ว
จังรถพ่อใหญ่มาแล้วจังรถพ่อใหญ่มาแล้ว กินข้าวพอดีแล้วพี่น้อง ข้าวแป๊บเดียวมามาหามา
โอ้ยกินโดนอยู่
โอ้ยกินโดนหลายแม่ล่ะกินข้าวซื่อ นะพ่อใหญ่มาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่มาแล้วมาแล้ว เอาหาซุหมูกินเด้อพ่อ
จานจานจานนู่น
อย่าจะมาใส่ตั้งแต่หมูหลาย นั่นละนี่ละเจ้าของเฮ็ดเอาเองบัดนี้ <laughs>
ฮะ เออ ไป
หามากินข้าวน้ำกัน ผู้จานชาติเราเบิดแบตว่าสั่นนอนอยู่ทางใน
มึง
<laughs> แบตเบิดว่าสั่น
เนี่ยมันมัน
เอาพัดลมนี่ใส่ หิวข้าวกินก่อน
เอาแล้วพี่น้อง
หิวข้าวกินก่อนหมู่กัน
ให้กิ
ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
น
ย่านอ้วนคือแม่ยายพ่อก็เลยบ่อัน
<laughs> คือได้ยินข่าวว่าไปตัดผมใหม่มื้อนี้
เดี๋ยวแต่แต่
เจิมบ่
เจอยัง
จากแล้วเขาจะมีแนวเจิม
เอามาลังมาไอ้พี่เอิ้นว่าจะมากินข้าว
<laughs> มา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 กินข้าวทีมงานเอิ้นทีมงานเรามากินข้าว
กินข้าวหมูไหม กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
นี่เดี๋ยวกันจะกินข้าวอีกแล้ว
แน่ <laughs> มามา มาชิมเบิ่งมันสิรู้จักว่าแซ่บเด้
ย่าน ย่านเพิ่นอ้วน
อืม
แต่ว่า
กะว่าสิบ่กินเนื้อล่ะมื้อนี้
บ่สิซิมแกงเห็ดก่อนแต่ว่าบ่บอกดอกว่าเห็ดหยัง
เอ้ย
ฟังชื่อมันน่ะว่าเป็นตากินมัน
ให้ละโงก
เห็ดละโงกน้อยถ้าถ้าอยู่บ้านเจ้าเอิ้นเห็ดละโงกนกเขา
โอ้ โอ้ อืม
เห็ดละโงกนกเขาแซ่บบ่
มามามาแล้วมานั่งกินหาอ้ายนี่
แซ่บบ่
ครับครับ
นั่นล่ะมันแซ่บจะเว้า
อืมเฮล
เพลวมามามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ครับ
แกงเห็ดกับซุปบักมี่แม่ยายปวง
เพิ่มกินพวง
บักมี่ปวงได้บักมี่มาให้ลูกก็ตำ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 เลยแบบบ่ได้มีเงื่อนไขหลาย
อืม
<laughs> ตำใส่ปลาร้าธรรมดา
แกงเห็ด เจ้าบ่บอกหรอกว่าซื้อหยัง
ให้ละโงกน้อย
ให้กินคำใหญ่เด้อ
ครับครับ
<laughs> ห้ามกินคำใหญ่
หมูก็มี
หมูก็มี
คันผู้ใดสิมารถไปขับมาเองเนาะ
มามามา
แต่ว่าผ้าใบบ่ทันได้คุ้มอยู่
<laughs> ไปขับรถมาเองมาคุ้มมาเองเตี้ย แต่เมื่อวานเอารถไปขนของให้ยายปวง
เออเป็นคนของไม่ใช่พ่วงว่านอยู่
ยายปวงแล้วอันพี่น้องเราเอาเฮียนหน่อยให้เราเลยให้ให้ไปแก้ให้เมื่อวานนี้
ครับเงินหน่อยหลังมันไงฮะ
เฮียนหน่อยเรามาไง
แกงกันนะ
แจงเห็ดแจงเห็ดแจงเห็ดละโงกนกเขา
ลุมก้นไปแล้วล่ะ
บ่เป็นหยัง อยากกินอะไรเชื่อละ
<laughs> อ่ะตอนนี้เสียงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ซุ้ม
อ้าว
เวทีกระเจ้ายังปลงปงเปียง
ไปต้อง
ก็เขาเจ้าก็ไปเอาเขาอยู่สำนักงานล่ะแล้วก็เขาเจ้าก็มาเฮ็ดกินอยู่หั่นแต่เมื่อคืนยายก็มากินอยู่นี่ล่ะยายยายจอยกับพ่อใหญ่อ้วน
แต่ขอพูด แต่ว่ายาย ยายแล้ว อัน ได้จอยอัน
แล้วก็เอาข้าวมาอุ้ม
พ่อใหญ่จะมาขับรถทิพย์ลอยพ่อไพ่ไหม
แล้วก็อุ้มข้าวมานึ่งอยู่นี่เออพากันเนื้อกินอยู่นี่แล้วก็เอาเนื้อกินอยู่นี่ไปให้ทีมงานเรามื้อเช้าเราก็เอาข้าวมานึ่ง
มันกินน้ำมากินของนี่ครับ
นึ่งเราก็ซื้อเนื้อกินมาให้แม่ลำเภาเป็นผู้เฮ็ดให้แล้วก็เราก็อุ้ม
ผัดไข่กรอบ
หอบไปสู่ทีมงานเพิ่นกิน
พักหยังเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่เห็นมา
พักบัว
เอ้า
พักเรือนน่ะ
เอาจังซี่พี่น้อง แม่ลำเภาย่านอาจารย์ใต้ได้เลื่อน
กินหมดในจากเนี่ย
กินเบิ่นี้จากแหนมเบิ่งอาจารย์ใต้กินข้าว
กินเบิดในจากเด้อ
ว่าสิบ่กินข้าวแลงแต่ว่าย่านอดบ่ได้แล้วล่ะตอนนี้พี่น้อง
กินของมือ
มาเด้อ
เอา
สองเทื่อ
พี่น้องมากิน
อะ กินข้าวนำกันแต่ว่าอย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง
กินข้าวน้ำกัน
มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจแม่ลำเภาเด้อเด้อผู้ใดสิออนไลน์มาแน่นอนทั้งไก่แน่นอนยกมือคืน เนี่ยมิตรอาจารย์ใต้ไปย้ำใดก็ได้ <laughs> อ่ะคลิปนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู้ปู่สู้คนเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ